สถานีต่อไปสำโรงนะครับ
สถานีต่อไป สำโรง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สำโรง Interchange with MRT Yellow Line. Doors will open on the right hand side of the train.
สถานีสำโรงก็เป็นสถานีที่เชื่อมระหว่างสายสีเขียวกับสายสีเหลืองนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไปต่อสายสีเหลืองนะครับ เพื่อนั่งยาวๆไปจนถึงลาดพร้าวเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้าง Imperial World สำโรงนะทุกคน ข้างบนก็จะมีสวนน้ำนะฮะ ก็เป็นห้างที่มีมาตั้งแต่สมัยยุค 90 นะครับ โดย Imperial ก็จะมี 2 สาขา ก็คือ Imperial World สำโรงกับ Imperial World ลาดพร้าว ซึ่งด้านหน้าห้างก็จะมีตลาดนะฮะ ข้างๆก็มีตลาดตอนเย็นนะครับ Imperial World สำโรงนะทุกคน ถึงสถานีสำโรงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อสายสีเหลืองยาวๆไปจนถึงลาดพร้าวเลยนะฮะ ปลายทางนะทุกคน
สถานีต่อไปศรีเทพา
สถานีต่อไปศรีเทพานะครับ